ครับผมสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับgolfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ อันมื้อนี้เขาก็มาหายิงปลาน้ำโขงกันอีกเช่นเคยนะครับ มาหมายใหม่นะครับ แก่งบ้านท่าม่วงนะครับมื้อนี้มาบ้านท่าม่วงท่าม่วงตานซุ้มครับ มากับทีมงานอีสานสายขวาขึ้นเก่าครับ มากับบ้าวบอยบ้าวโจกนะครับ แล้วก่อนพ่อของอันบ้าวโจก แต่งตัวกำลังลงน้ำอยู่เขาทางข้างเทิงเหนือพุ่นครับนั่งอยู่พุ่น ยกมือโบกไม้โบกมือครับผม มื้อนี้พันโจกเพิ่นสิรอดแห้วผู้พันโจกเมื่อวานนี่เพิ่นแห้วเพิ่นบ่ได้ป่าจักตัว ห้วย คือท่านได้ยิงไว้แท้ป่ายังล่ะ ป่ายังป่ายัง โอ้ลงไปได้ป่าปากละอึดใจแรกว่าสั้นปวดโพยอย่างว่าคนเฮาดิวะ เอาโอเคครับเดี๋ยวผมเฝ้าลงยิงก่อนจักหน่อยเขาจะเอาเบิดก่อน <laughs> โอเคโอเคเพื่อนๆถ่ายชมผลงานได้เลยครับ ปาก โอ้สวดที่ได้แต่ละตัว แต้มแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง <laughs> เกือบยิงบ่ถือกว่ายิงใส่หางเลยวะ หอยอองตองเลยวะ เพียครับ เขามา3ตัวครับบางอย่างนี่จักสิเลือกยิงตัวได้ เพราะว่า ไส้ ตัวปลามันซ้ำๆกันครับ ผมไม่จักสิเลือกยิงตัวใด ก็เลยยิงเอาตัวนี้ซะเดี๋ยวมันสิพากันหนีก่อน เขามา3ตัว เอาโอเคครับพี่น้อง ปลาเพียตัวแรกของไม้นี้มาละ ก็จะได้แต่ละตัว มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดครับสู่เซียนบอยบ่ได้ เซียนบอยเพิ่นหมานกันมื้อนี้เพิ่นได้ทั้งปลาปากใหญ่ปลาข้าวใหญ่ปลาเพี้ยใหญ่เพิ่นน่ะ มื้อนี้มื้อของเพิ่นครับมื้อนี้ต้องยอมเพิ่นล่ะ <laughs> เอ้า สงครามยังบ่จบครับจะเฝ้านับศพทหารถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆ <laughs> เสียดายได้ครับบ่มีช็อตยิง ลืมเปิดกล้องครับ ปลาคังใส่ประมาณโลกว่านี่แหละ อ๋อโอเค สวยงามครับ ไปหาพ่อแต่ละตัว สุดยอดอีหลี เมื่อย ปลาเก้งไงครับตัวนี้ น่าจะเกือบโล ตัวนี้นะ น่าจะใส่เกือบโลครับ ได้ปะจก พ่ออยู่ปะ ป้ายัง ครับผมตอนนี้ก็สิเมื่อบ้านกันแล้วนะครับ น่าจะ5 โมง6 โมงแล้วล่ะ ผลงาน พานบ่อยครับมื้อนี้พานบ่อยเป็นพระเอกครับจากที่เหี่ยวมา 2-3 มื้อติดครับ ทุกเทื่อ
ไม้ไปไทยครับไม้นี่
ทุกเทื่อเพิ่นหมานไปไทยทุกเทื่อนะ ไม้นี่เพิ่นมาแก้มือใหม่เพิ่นเล่นของใหญ่เลยมื้อนี้ปลาข้าวไส้6กว่า6บวกครับตัวนี้ แล้วก็ปลาปากปลาเพี้ยเพิ่นครับ
หลายครับ
เพิ่นฟาดเอาไว้ตัวใหญ่เต็มลังอาญาครับมื้อนี้พุ่นน่ะมื้อนี้เพิ่นยิ้มหน้าบานแล้วมื้อนี้
มือนี้ ซี่ครับจังซี่ สุดยอดครับ
<laughs> มื้อนี้เพิ่นยิ้มหน้าบานเพิ่นทุกมื้อนี่เพิ่นเงียบกิ๊บบัดนี้ <laughs> บ่มีปากบ่มีเสียง มื้อนี้พันโจกบ่ค่อยหมานมาได้พันโจกก็ได้หลายอยู่พันโจกก็ได้ ของผมก็อันนี้ผลงานผมครับ ผลงานผมก็6แต้มครับ6แต้ม ปลาคังใส่โลกัวนี่นะครับน่าจะโลครึ่งนะครับ แล้วก็ปลาเพียใส่2โลใส่โลกัวนะครับปลาปากตัวละโลกัว แล้วก็ปลาเก้งใส่โลครับใส่8ขีด9ขีดโลนี่แหละ เอาจังใดก็ ฝาก ติดตามช่อง YouTube ผมนำนะครับ golfสายซุ่มดำยิงปลาครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป แล้วก็ท่านก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดแล้วมันก็จะดีดขึ้นหน้าจอเจ้าโหลด ปั๊บโหลดแหละคันเจ้ากดติดตามปุ๊บนี่มันสิมีกระดิ่งแจ้งเตือนโหลดเวลาข่อยเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะครับ จังไหนก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับสวัสดีครับ